起方奇，有陀阿布勒奇阿勒吉外图阿索奇卡奇卡奇奇巴利伊图。
สวัสดีทุกคนที่รักการปวดคอทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมรับไอเทมฟรีกับในเกมแกมมี่นั่นเองนะ หรือเป็นสร้อยที่ เอาไว้ใส่ใหญ่ๆแบบไอ้เจ้าหมอนี่นั่นเองนะเนี่ยเป็นสร้อยสีฟ้าๆแบบเนี้ยนะอ่า โอเควันนี้เกมนี้เขาจะให้ทำอะไรนะครับผมเขาจะให้เราเนี่ยหาเครื่องเสียงทางด้านข้างนี้นะครับผมแต่พี่ไม้ได้หาครบไปแล้วนะครับผม หกสิบสี่ทับหกสิบสี่ นะครับผมในการหาเนี่ยในการที่เราจะบินหาเราต้องกระโดดสองครั้งนะครับผมเพื่อเป็นการเรียกอ่าฮอขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็จะต้องบินหาของต่างๆนะครับผม ในการบินหาเนี่ยเราต้องหาให้ครบหกสิบสี่อันนะครับผมคุณผู้ชมก็จะได้สร้อยนั่นเองนะแล้วก็จะมีทางด้านตรงนี้นี่ตรงนี้นะก็เขาก็จะมีให้เราเนี่ยสุ่มเครื่องบินด้วยนะครับผมเนี่ยสุ่มแบบนี้นะอ่าเนี่ยสุ่มไปเลย เราก็จะมีพวกเครื่องบินดีๆได้ใช้กันนะไอ้นี่เครื่องบินรู้สึกว่าจะเป็นเครื่องบินของรัสเซียนั่นเองเฮ้ยอย่าพูดเรื่องรัสเซียช่วงนี้กำลังกำลังแรงอ่ะนี่เจ็ดสิบอ่ะสุ่มไปสุ่มไปสักลำหนึ่งไปอ่ะขำๆไปเพื่อน ขอสวยๆขอสวยๆ สีขาวเฮ้ยขาวดำได้อยู่ได้อยู่ สีโคตรแสบตาบวกโคตรแพงแต่และก็ไม่ค่อยแรงแนะนำว่าอย่าสุ่มโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไม้จะทำการเปลี่ยนลำดีกว่ากูว่านะ อ่าเอาแม่งทุกลำไปเลยเฮ้ยนี่นี่ต้องอันนี้เออนี่ถึงจะเรียกว่าหล่อเท่นี่เออจำนี่ขับเครื่องบินทองคำนี่แล้วน้องจะเท่ อ่าโอเคครับผมหากคุณผู้ชมคนไหนที่อยากได้สร้อยคอหนักๆและพร้อมในอนาคตที่จะคอหักและเข้าโรงพยาบาลในอนาคตคุณผู้ชมก็จะสามารถเข้ามาเล่นเกมนี้เพื่อเอาสร้อยหนักคอแบบนี้ เนี่ยใหญ่แบบนี้นะอ่าเอาไปใช้ฟรีๆกันได้เลยโอเคครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันครับ
いつも助けてくれるよ。風にその名を呼んだなら。ジェットジェットジェットマン。